เฮ้ยพี่วาว
อะไร
เขาว่านะเราอะไปเล่นสระลึกสุดกันดีกว่าไปเร็ว
ไม่เอาว่ามันลึกจะตายน่ากลัว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
นั่นพี่วานี่
เฮ้ยเสียงพี่วาว มีใครเป็นอะไรได้เลย
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
ในที่สุดพวกเราก็ได้มาเล่นน้ำแล้ว ชุดพร้อม
ห่วงยางพร้อม
แว่นตาพร้อม ไป ไปแล้วนะ
ไหน
พี่
ว่าเป็นไรอ่ะ
น้ำเย็นมากเลยอ่ะ
น้ำเย็นหรอ
งั้นเอางี้ถ้าน้ำเย็นแบบเนี้ยเราอ่ะต้องมาวอร์มร่างกายก่อนลงน้ำมาแล้ว
โหว่าแค่นั้นมันจะไปพอแล้วดูเขานี่ โอ้ยเหนื่อย
พี่วาว
อะไรอ่ะ
นี่เราก็วอร์มมาตั้งหลายท่าแล้วนะ โอ้ยไม่หนาวเลยอ่ะ
เออแต่ว่าเขาออกมาหลายท่าเขาก็ยังไม่หายหนาวเหมือนกันอ่ะ
งั้น ต้องอีกท่าหนึ่งไป พี่วาว นี่เราอ่ะก็วอร์มมาตั้งหลายอย่างแล้วนะยังไม่หายหนาวเลยอ่ะ
อ๋อนั่นดิหรือว่ายิ่งเหงื่อออกมายิ่งหนาวอ่ะ
เฮ้ยพี่ว่า
พี่ทำอะไรกันน่ะไม่เหนื่อยเหรอคะ
ทำไมวอร์มก่อนอ่ะ
เออนั่นดิเล่นน้ำได้ไงเนี่ย
พี่วาวไม่วอร์มมาแล้วเขาอยากเล่นแล้วรีบไปเล่นเถอะก่อนป้ากลับมา อะไรอ่ะเฮ้ยพี่วาว แต่เขาก็ยังหนาวดีอ่ะเขาทำใจลงหนาวไม่ได้ เฮ้ยแต่ก็อยากเล่นน้ำอยู่ดีอ่ะ ไม่เอาอ่ะหนาว เฮ้ยไม่ได้หรอกนานๆทีจะได้มาเล่นเลยนะถ้าเกิดป๋ามาก่อนงี้ก็อดเล่นนะดิ
พูดมากดีนักใช่ไหมเจอนี่ เป็นไงล่ะวะลีลาดีนัก
เฮ้ยพี่วาวเขายังไม่ทันได้เตรียมใจก่อนลงน้ำเลยนะ โอ้ย เฮ้ยอะไรของพี่วาวเนี่ย เป็นไงล่ะพี่วาวถ้าซูเปอร์แมนเขาสู้ไม่ได้เด้
ฮะว่าเอามัวทำท่านู้นท่านี้อะไร นี่ต้องเจอท่านี้ของเขา ฮึม
พี่ไปแล้ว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 โอ๊ย พี่ ไป ไปแล้ว พี่สู้สู้เชื่อว่าสู้สู้นั่นแหละไปไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วเชื่อว่าสู้สู้เชื่อว่าสู้ เชื่อว่า
เย้ ได้ที่หนึ่ง
โหว่า
โอ้ย
อืม
พี่พารู้
หึ
นั่นมันพี่ที่อยู่ข้างบ้านเรานี่
เออว่าจริงด้วย
เฮ้ยงั้นถ้าเกิดเขาเห็นเราสามคนอ่ะนี่เขาต้องโทรไปฟ้องป๊ากับแม่ดิป๊าเขาจะรู้
เออใช่
ต้องหลบมีบ้านหลบแล้ว
เอ๊ะ นั่นมันน้องวีว่าน้องวาวาวเนี่ย อ๋อออกมาเล่นน้ำดึกดื่นกันป่านนี้เนี่ยพ่อแม่เขารู้หรือเปล่าเนี่ย เอ้าโทรบอกเขาหน่อยแล้วกัน
เอ้าเด็กๆไปไหนมาเนี่ยอ้าวโทรศัพท์มาด้วยแบบฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ ผมเห็น น้องๆอะครับออกมาเล่นน้ำกันที่สระว่ายน้ำตอนมืดเนี่ยครับ
อ้าวเหรอโอเคโอเคขอบคุณมากครับโอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวผมไปดูขอบคุณมากครับครับบอกแล้ววันนี้เด็กๆ
ครับ
พี่วาวเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เออใช่ใช่
เฮ้ยโล่งอกไปที เฮ้ยพี่วาวเขาว่านะงั้นเนี้ยเราอะต้องรีบไปเล่นแล้วแหละเดี๋ยวป๊ากับแม่กลับมาจะอดเล่นกันพอดี
อืมได้ได้ไปกัน
เฮ้ยพี่วาว
อะไร
เขาว่านะเราอะไปเล่นสระลึกสุดกันดีกว่าไปเร็ว
ไม่เอาว่ามันลึกจะตายน่ากลัว
เอา พี่วาวกว่าเราจะได้มาเล่นน้ำทั้งทีอะโอ้โหได้มาเล่นแล้วอะจะมาเล่นสระเล็กแคบๆอย่างนี้ได้ยังไงก็ต้องไปเล่นสระใหญ่สิ
แต่ถ้าเกิดว่า เราว่ายไปแล้วหมดแรงขึ้นมากลางคันจะทำยังไงเล่าจมน้ำพอดี
โอ้ยพี่วาวแค่นี้ก็ป๊อตอะอะไร
เฮ้ยถ้าว่าจะไปก็ไปเลยคนเดียวเขาจะไปเล่นกับอีวาเรา
ก็แล้วแต่ไปเล่า
ไปวีว่าไปเล่นตรงนู้นกันไปเร็ว ย่อ นี่ว่าเดี๋ยวพี่ว่าทำท่าปลาดาวลอยน้ำให้ดู
ไหน ไหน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 
หนึ่งสองสาม
อยากทำเป็นนั่งอ่ะ พี่วาวแล้วพี่วาวเหรอคะ
พี่วาเหรอ นู่นไงพี่ว่าพี่วาอยู่นู่น น่าจะดำน้ำอยู่มั้ง
ก็ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลย
ว่าต้องอยู่ตรงนู้นก่อนแล้วก็ว่า
โอ้ย พี่วาวนี่นะขี้ป๊อตจริงๆเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
นั่นพี่วานี่ นั่นพี่วาแกล้งหรือเปล่าคะ
วีว่าแบบเนี้ยไม่น่าแก่แล้ววีว่าน่าจะของจริงไปไปดูพี่ว่าแล้ววาวา
พี่วา
วาวา
พี่วา พี่วา พี่วา
วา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  ช่วยด้วย ทำไงอะวีว่าทำไงเนี่ย
พี่วาพี่วารีบกระโดดลงไปช่วยพี่วาเร็ว
ไม่ได้พี่ว่าน้ำไม่แข็ง
เอาแล้วจะทำยังไงอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนึกออกแล้ว
ไปไหนอะ พี่วาวาห่วงยางมาแล้วโทษนะ
วาวาพร้อมไว้นะหนึ่งสองสามรับนะ
เฮ้เด็กพวกนี้บอกว่าไม่ให้มาเล่นป้ากลับดึกวันเนี้ยเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวโดนเดี๋ยว
เฮ้ยไม่โดนนะทำไงอะ
ทำไงดี
เฮ้ยเสียงพี่วาวมีใครเป็นอะไรได้เลย
เฮ้ยป๊าป๊า
มาแล้วเร็ว มาแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเขาฟังกันเร็ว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 
วาเป็นไงบ้างป้าวา
ได้แล้วได้แล้วลูกได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวช่วยกันช่วยกันเร็วเออ จับน้องจับน้องเลยจับน้องจับน้องเลยช่วยกันช่วยกันช่วยกันช่วยน้องเลย โอเค เดี๋ยวพาขึ้นไปเดี๋ยวพาขึ้นไป
ว้า ว้าเป็นไรว้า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 ตื่นสิว้าว้าอย่าเป็นอะไรเลยนะตื่นว้าตื่นสิว้า ว้า โอ้ยตื่นแล้วว้า
ลุกลุกลุกขึ้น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 
วีว่าอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้พี่วาปลอดภัยแล้วพี่วาเป็นไรแล้ว
ไงดีขึ้นแล้วใช่ไหมลูก ดีขึ้นก็ดีละปลอดภัยแล้วเห็นไหมทีหลังจะทำแบบนี้ก็อีกแล้วลูกรู้ป่ะมันอันตราย นี่ดึกดื่นแบบเนี้ยไม่มีใครเข้ามาเล่นน้ำกันนะรู้เปล่าถ้าเพื่อนบ้านไม่โทรบอกป้าเนี่ยแล้วจะเป็นยังไงอะรู้เปล่า
ค่ะป๊าป๊า
ไปไปจำไว้เป็นบทเรียนกลับบ้านกันลูกไปปลอดภัยกันดีแล้วไปลูกไปกลับบ้านกัน ไป
ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ